สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ ก็วันนี้นะคะพี่บิวตี้จะมาตอบคำถามข้างบนนี้นะคะ ก็มีคนนะคะถามเข้ามาว่าขาย E-book ทำยังไงคะ แล้วก็ขายที่ไหนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ การที่เราจะขาย E-book ได้นะคะ เราต้องมีหนังสือก่อนนะคะ ซึ่งเราต้องอาทำการนะคะทำหนังสือเป็นของตัวเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็สามารถนำไปขายได้เลยเนาะ ซึ่งช่องทางการขายนะคะ ในปัจจุบันมีมากมายมากนะคะ แต่ว่าพี่บิวตี้นะคะขายทั้งหมดอยู่ สาม ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกเลยคือ Ookbee นะคะ ช่องทางที่สองเลยคืออ่า MEB นะคะ ช่องทางที่สามก็คือศูนย์หนังสือจุฬานะคะ ใครสนใจนะคะก็สามารถไปลงขายได้เนาะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะพี่บิวตี้เคยสอนนะคะ วิธีการลงขาย E-book ใน MEB นะคะสามารถไปที่หน้า TikTok ของพี่บิวตี้นะคะ แล้วก็ไปดูตรง playlist นะคะ playlist ที่ชื่อว่า e-book นะคะ มันจะมีการสอนลงอยู่นะคะ ว่าเราจะลงขายยังไงนะคะ ยังไงก็ฝากไปศึกษาเพิ่มเติมด้วยเนาะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ อยากติดตามพี่บิวตี้นะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องทางนี้นะคะ ช่องนี้นะคะเป็นช่องส่วนตัวของพี่บิวตี้นะคะ แล้วก็จะมีอีกช่องหนึ่งนะคะที่เป็น TikTok เหมือนกันเนาะชื่อว่า Biwty underscore Nurse อันนั้นก็จะเป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพยาบาลนะคะ แล้วก็สำหรับน้องๆที่จะสอบสภานะคะ ใครสนใจก็สามารถไปกดติดตามได้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บิวตี้ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า